มาเบาเอง
อุตส่าห์แต่งตัวมาสวยนะคะย่า
คอยว่ากล้าเปิดเจ้าเปิดเด้อ
แฟนๆที่รักและเคารพครับนี่คือช่วงเวลาที่เราจะนำพาทุกท่านไปพบกับสาวน้อยผู้ที่มากด้วยความสามารถเขาจะชอบเล่นฟุตบอลเขาจะชอบเล่นกีฬาเขาเป็นหนึ่งในนักกีฬา
ไม่ได้เปิดตัวย่าขายหนู
เอาบอก <laughs> กูเว้ยเนี่ย เอาแฟนๆที่รักครับนำพาไปพบกับสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งเสียงวิหกนั่นคือน้องอ๊ะอายสกุณาพรเชิญครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมาย แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่งพกผิน บินลอยเขียวเคลงเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวังแฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน น้องอาอายสกุณาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่งพก ผิน บินลอยเที่ยวเพลงเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สรัว พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน บินหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่งผูกผิน บินลอยเที่ยวเพลงเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สรัว พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน